สวัสดีครับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูดวงปลายปีกันครับช่วงท้ายปี 2565 ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูแล้วสามารถคอมเมนต์ Subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าช่องเราโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับโดยเฉพาะ คลิปที่เป็นราศีนะครับซึ่งช่องเราไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำเป็นประจำก็ทำให้มันไม่มีคนเห็นนั่นเองนะเวลาทำคลิปออกไปเนี่ยช่องไม่ดันนะครับก็ถูกปัดตกจากระบบออกไป โอเคแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราเองก็จะพยายามทำตลอดนะเราจะไม่ทอดทิ้งในการดูดวงนะครับสามารถเข้ามาดูอัปเดตดวงได้ตลอดทุกๆเดือนเลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับว่าช่วงปลายปี 65 นะครับชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีธนูก็ดีหรือราศีเกิดก็ดีนะครับซึ่งคลิปนี้เราเน้นตามราศีเกิดนะครับเพื่อหลายๆคนที่ไม่รู้ลัคนาหรือสับสนลัคนาว่าเอ๊ะจะดูราศีไหนกันแน่นะครับให้ดูวันที่เกิดเป็นหลักนะครับ ในช่วงปลายปีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะครับไพ่ใบแรก เด็กถือเหรียญ Wheel of Fortune ดวงดีมากนะครับ The Hermit นะ เหมือนเป็นช่วงเก็บตัวไพ่ฤาษีนะครับเด็กถือถ้วยนะ The Star โอ้โห The Lovers ทางเลือกนะ5ถ้วยอ่ะอุ้ย9ดาบ เด็กถือไม้สุดท้าย6ถ้วย พลังงานดีมากเลยนะครับดีแบบ feel good อ่อนๆน่ะคือเรียกว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีของคนที่เกิดราศีธนูนะครับเป็นดีแบบ feel good แต่ว่าโอเคเนาะไพ่ภายนอกมันก็เป็นไพ่ที่เรียกว่าทำให้เราเครียดเราคิดมากบ้างนะครับ แสดงว่าในปลายปีนี้จะมีคนรักเข้ามานะถ้าคนโสดนะครับหรือไม่โสดก็ตามนะ จะมีคนที่เป็นความรัก คนรักหรือมีความรักเข้ามาในช่วงปลายปีนี้นะครับชาวราศีธนูนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ธาตุดินไพ่เหรียญปิดท้ายด้วยไพ่ถ้วยออกไปโทนดีนะครับดูใบไหนเป็นหลักดวงจะดีก็คือใบที่1ใบที่2ใบที่10ดวงดีนะครับฟันธงว่าดวงดีแต่มันอย่าไปคาดหวังเยอะ1เป็นการดูในภาพรวมหมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงคุณเฉพาะเจาะจงนะก็ดูเป็นทางผ่านแต่ว่าเรามีอีกทางเลือกหนึ่งให้นะครับหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูสามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับคลิปตามวันเกิดทำไมเราทำแบบนี้เพื่อให้เป็นการเฉพาะเจาะจงดวงของคุณมากยิ่งขึ้นเราเลยทำทั้ง2รูปแบบนั่นเองนะครับไม่ซ้ำซ้อน นะครับเป็นการนำดวงทั้งสอง มาดูด้วยกันว่าเอ้ยไปทางไหนกันแน่นะครับเอามาดูแล้วก็พิจารณาหาตรงกลางนะครับ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะบ่งบอกว่าในช่วง ปลายปีนี้นะครับ จะเป็นช่วงของการเดินทางก็ได้เช่นกันนะชาวราศีธนูเป็นดวงที่โดดเด่นได้ของการเดินทางอยู่แล้วนะครับ หรือเป็นดวงที่มุ่งพุ่งเป้าไปที่เป้าหมาย อัศวินถือถ้วยนะครับเป็นช่วงอัศวินโทษนะครับอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่หลายๆคนนะครับเหมาะที่จะ เริ่มลงมือทำธุรกิจทำงานและควรจะทำมากกว่าหนึ่งอย่างหรือไม่ควรอยู่นิ่ง จากไพ่คุณถือเงินน่ะถือเหรียญคือถือของมีค่าอยู่พร้อมกับเดินทางการเดินทางอาจจะนำมาซึ่งของมีค่า การเดินทางอาจจะนำมาซึ่งในเรื่องของ เงินทองได้เช่นกันนะครับซึ่งหมายถึงว่าคุณอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางการค้าขายการส่งออกก็ได้เช่นกัน รวมไปถึงการจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างการทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรอยู่นิ่งนะครับกระปี้กระเป๋าขยันเข้าไว้แล้วจะดีสำหรับชาวราศีธนู Wheel of Fortune นะครับเป็นช่วงของโชคชะตาที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูปแบบของ การทำธุรกิจเรื่องของเงินหรือชีวิตจะมาถึงในจุดที่มันหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune อย่างนี้ก็6ถ้วยอ่ะบางทีคนรักเก่าจะกลับมาในช่วงปลายปีนี้นะครับจะกลับมาแบบไหนจะเป็นคนไหนไม่รู้แหละแต่มันจะมีคนรักเก่าเข้ามานะครับ อย่าไปคาดหวังบางทีบางคนอ่ะไปฟังเฮ้ยต้องเป็นไอคนนี้แน่เลยอ่ะปรากฏมันไม่ใช่อ่ะไปเป็นอีกคนนึงที่แบบ ใจไม่ได้แบบ อยากจะให้มาหรือใจไม่ได้แบบรักเท่าคนเนี่ย ก็นั่นแหละครับมันเป็นดูในภาพรวมฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะมีเข้ามานะคนรักเก่าแต่คราวนี้จะเป็นคนไหนและมาแบบไหนในอีกเรื่องนึงแต่คิดว่าน่าจะแบบเป็นคนที่เรารู้สึกผูกพันนะเพราะมี Wheel of Fortune เป็นคนที่มีเวรกรรมต่อกัน เนี่ยตำแหน่งคู่ครองความรักถือว่าดีนะครับมีช่วงจังหวะของการเริ่มต้น กับเด็กคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่เป็นลักษณะนิสัยเหมือนเด็กร่าเริงคนผิวขาวก็ได้เช่นกันนะครับจะมีโอกาสได้พบ ได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่หรือความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเรื่องของเวรกรรม ทำกรรมดีก็เรื่องราวดีๆจะเข้ามาถ้าทำไม่ดีมันก็จะส่งผลไม่ดีให้กับเรานะครับ มีไพ่เดอะสตาร์นะที่ผ่านมานะครับชีวิตค่อนข้างเบาๆสบายๆแต่มีความกลุ้มใจความคิดมากความกังวลหรืออาจจะมีเรื่องของการที่ รู้สึกเฟลกับชีวิตเหมือนกันที่ผ่านมา5ถ้วย กับ Page of Wands พลังงานไพ่บอกว่าคนชาวราศีธนูอาจจะมีการคิดถึงความหลังคิดถึงอดีตกับคนอายุน้อยกว่ากับเด็กคนรักเก่าที่เป็นเด็กหรืออาจจะเป็นงานเก่าๆงานจ็อบเล็กๆบางทีรู้นึกเสียดาย หรือบางทีมีความคิดถึงอดีตเก่าๆบ้างหรือมีอดีตที่มันเตือนใจนะครับหรือบางทีรู้สึกว่า อดีตนี่แหละที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้านะครับหรือการที่คุณมีความหลังที่มันฝังใจอ่ะมันทำให้เรา อาจจะทำให้เรานั้นเดินต่อไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มี9ดาบสถานการณ์รอบข้างคนรอบข้างคนใกล้ๆตัวเราครอบครัว คนใกล้ชิดคนรอบข้างทำให้เราเครียดคิดมากนะครับต้องอย่าไปคิดมากเพราะจริงๆไพ่ในตัวคุณค่อนข้างดี The Lover กับ The Hermit นะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจการเลือก จะมีทางเลือกเข้ามา The Hermit บางคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยวุ่นวายกับใครเป็นช่วงของการเริ่มต้นที่จะ อ่านหนังสือทำสมาธิก็ได้เพราะติดกับไพ่เด็กถือไม้นะครับบางทีหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นในการ อยู่กับตัวเองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรืออาจจะเรียกว่าขอสันโดษเลือกที่จะสันโดษนะครับโดยเฉพาะอนาคตอันใกล้ในช่วงพฤศจิกาอะไรประมาณเนี่ยคุณจะเริ่มสันโดษพอธันวาคุณจะเริ่มมองหาเรื่องของความรักเนื้อคู่หรืออาจจะเรื่องของการสัญญากัน แต่ในมุมนึงก็คือการที่คุณได้เจอคน ที่อายุมากกว่า หรือความรักต่างวัยก็ได้เช่นกันนะครับหรือมีการสัญญากันนะครับต่อให้ไม่ใช่เรื่องของความรักคือมีการสัญญากันกับ คน อายุมากกว่าคนสันโดษคนที่ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครหรือการทำสัญญากันกับคนที่เป็นต่างวัยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ มีการผูกมัดการสัญญากันเกิดขึ้นซึ่งไพ่แบบนี้ขึ้นมานะครับไพ่ออราเคิลขึ้นมาคือเรื่องของการผูกมัด จริงๆอย่าไปตีเรื่องของความรักเสมอไปนะครับบางทีจะเป็นเรื่องของการสัญญาการทำสัญญาอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดแนบแน่นนะครับ แต่ถามว่าตีเป็นความรักได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับความรักบางที อาจจะเป็นเรื่องของความรักเพศเดียวกันนะครับมีการแชร์กันนะครับแชร์กันซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือการทำอะไรแบบเด็กๆในช่วงนี้นะครับอาจจะมี การไปเล่นอะไรแบบเด็กๆมีการย้อนวัยเกิดขึ้นนะครับจากไพ่6ถ้วยก็คือในช่วงปลายปีนี้นะครับอาจจะไปเจอเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆหรือทำอะไรที่มันเหมือนเด็กๆอ่ะนะอาจจะไปจับของเล่นไปทำอะไรที่แบบเอ้ยเด็กๆไม่เคยทำแล้วได้กลับมาทำมันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าตีเป็นความรักก็ถือว่าพอได้อยู่นะจากไพ่อ่ะเป็นไพ่ The Lover ขึ้น6ถ้วยขึ้นนะครับแต่มี5ถ้วยขึ้นบางทีเป็นดวงของการพลัดพรากนั่นหมายความว่าหลายๆคนถ้าในแง่ของคนรักเก่า นะครับที่ผ่านเลยไปนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ได้ไพ่เริ่มต้นใหม่มี1 2ใบอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่แต่ว่า มี6ถ้วยนะครับจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไพ่เริ่มต้นใหม่มี2ใบนะครับแต่มีการเริ่มต้นแต่มีการกลับมาอีกครั้งของคนรักเก่า อย่าไปคิดว่าไพ่เสียเป็นอุปสรรคใหญ่นะครับ9ดาบกับ5ถ้วยเนาะ มีความคิดมากมีความกังวลหรือคิดถึงอดีตเก่าๆหรือบางทีอาจจะนอนไม่หลับบางทีเป็นคนนอนดึกนะครับแต่ว่าเป็นไพ่นอกตัวนั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเฟลรู้สึกว่าเราคิดมากแต่จริงๆเนี่ยดวงเราค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูไพ่การงานเพิ่มละกันเพราะตรงนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ชัดเจนนักแต่ว่าบรรยากาศภาพรวมดวงถือว่าสวยแล้วก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับโอเคขอดูการงานนะครับว่าคน ราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของการงานนะครับ การงานดูแล้วก็น่าจะ ดูจากไพ่ตรงนี้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ จากไพ่ เด็กถือไม้นะครับ มีการเริ่มต้น มีการที่จะลองโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แล้วก็เหมาะที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างไพ่ The Lover ก็มาสนับสนุนนะ ลองศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ลองหาทางเลือกให้กับตัวเองเนาะ ไพ่ Initiate of Swords นะครับ ราชินีถือดาบนะ บางที มันมีผู้ใหญ่หรือเปล่าที่เป็นผู้หญิงเจ้านายนะครับ ที่มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับงาน บางทีเขาดุเขาเคร่งเครียดกับเรา The Fool นะ เรื่องของการเริ่มต้นมี5ถ้วยแล้วอะ ผิดหวังจากที่ทำงานหรือเปล่า หรือยุ่งนะ8ดาบ Elemental of Chalice นะครับ เด็กถือถ้วยเหมือนเดิมนะ ก็ดูจากไพ่ตรงนี้ก็คือคิดว่าการงานนะครับ อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เรียกว่าไม่ค่อย ลงรอยกันละกัน หรือในอีกมุมนึงคือผู้ใหญ่ที่คอยจับผิดเรานะครับ หรือผู้ใหญ่คอยผลักดัน แต่ผลักดันแบบดุๆนะ หรือผู้ใหญ่ที่คอยมาพูดอะไรที่มันแรงๆนะครับ จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับตรงนี้ หรือการที่คุณเองจะไปถึงเป็นลักษณะของราชินีถือดาบก็ได้บางทีนะครับ แต่ในมุมราชินีถือดาบในที่นี้เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใยดีกับคนอื่น ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกใครนะครับ เหมือนกับว่า เอาแต่ อีโก้ เอาแต่ทัศนคติของตัวเอง เอาแต่ความคิดถูกต้องที่ตัวเองคิดว่ามันถูกอ่ะ คุณจะเจอคนประเภทนี้เข้ามานะครับ อาจจะเป็นหัวหน้างาน ถ้าทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นลูกน้อง เอ้ยไม่ใช่ลูกน้อง อาจจะเป็นคู่ค้า partner หรือคนที่เป็นลูกค้าเรานะครับ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าตึงๆนะครับ มีปัญหาที่แบบ เรียกว่ามันผ่านไปได้อะแหละ มันผ่านได้ไหมมันผ่านได้นะครับ ดวงแข็ง คุณสู้ คุณเหนื่อย คุณอดทน คุณจะผ่านไปได้ แต่มันก็เป็นความรู้สึกว่า fail นะครับ มีความ fail มีความรู้สึกอึดอัดใจบางทีเนี่ย หลายสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เลือกอะโดยที่เราไม่ได้คิดที่จะทำมันหรือเราเลือกอะไรไม่ได้นะครับ ทุกอย่างถูกยัดเยียด มอบหมายหน้าที่ มอบหมายภาระ มอบหมายอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่ได้คิดจะรับมันอะ นำมาให้เรา ซึ่งคนอื่นก็สมผลประโยชน์ด้วยกันนะครับ ก็โยนปัญหามาให้เราในที่ทำงาน The Fool นะครับเป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะครับ บางทีหมายถึงการที่ ได้เริ่มต้นงานใหม่ก็เช่นกันหลายๆคนอาจจะตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์เริ่มต้นงานใหม่แต่ยังไม่เจองานที่ใช่ นะ แล้วก็ ถ้าคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ทำได้นะครับ แต่จะเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดมันก็คือยังเป็นช่วงจังหวะที่พอไปได้อยู่ แต่อย่าไปคาดหวังเยอะ อย่าไปวาดฝันสูงมากนะครับ เพราะว่าจริงๆยังไม่ใช่จังหวะที่ การงานปังโดดเด่นมากนัก แต่คุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวดูการเงินต่อแล้วกันนะครับ ขอดูการเงินขยายเพิ่มนะ เพราะจริงๆไพ่คนราศีธนูเป็นเรื่องของแต่ความรักนะ The Lover นะครับ โอเคขอดูทีเดียวดีกว่าเปิดทีลุ้นไปก็เลยว่าเปิดทีเดียวดีกว่าเปิดทีเดียวมาลุ้นนะครับ8ถ้วยนะ เรื่องของการเดินทางนะครับใช้เงินกับการเดินทาง The Star นะครับ10ไม้แล้วก็The Empress นะ การเงินดูทรงๆก็ The Lover กับ The Empress นะครับไพ่ใหญ่ทั้งคู่เปิดกับปิดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของทางเลือก แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์การที่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือจะเป็นแม่เรา เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับเข้ามามีบทบาทเรื่องของการเงิน แบบถ้วยบางทีเรื่องของการเดินทางนะครับบางทีใช้เงินกับการเดินทางใช้เงินกับการท่องเที่ยว หรือเริ่มเบื่อกับภาวะการเงินตรงนี้ที่เป็นอยู่นะครับหลายๆคนรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่เรื่องของการเงินบางทีอยากจะแบบอยากจะออกอยากจะทำอย่างอื่นอยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันเติมเต็มกับความต้องการทางการเงินหรือหมายถึงว่าการที่ อยากจะหาลู่ทางใหม่ๆมองหาลู่ทางใหม่ๆซึ่งไพ่ The Star บอกว่าคุณทำได้นะครับคุณจะเจอทางที่ใช่เพียงแต่ว่าหลายๆคนนะครับยังมีภาระหนักยังเจอเรื่องราวต่างๆที่เป็นภาระอยู่ แล้วก็ต้องรับผิดชอบเยอะนะครับบางทีรับผิดชอบภาระครอบครัวภาระพ่อแม่เรานะครับโดยเฉพาะแม่ย่าอะไรประมาณนี้ทางฝ่ายผู้หญิงนะครับ ถามว่าในภาพรวมการเงินดีไหมอะดีไหมคิดว่า เรียกว่าไม่โดดเด่นแต่ไม่ได้ว่าแย่นะครับถือว่าไปได้พอที่จะประคับประคองแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้แบบสบายๆนะครับเพราะมีไพ่ The Star อยู่ไม่ได้บอกว่าคุณใช้เงิน แบบคือเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงว่าคุณมีความสมถะในตัวหรือคุณมีความพอเพียงอยู่ประมาณนึงในตัว หรือบางคนมีเงินก็อยู่แบบสบายๆนะครับก็ไม่ได้ใช้เงินอู้ฟู่อะไรนะครับแต่หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงของการเข้าสังคมพบปะผู้คนหรือไปพบปะญาติพี่น้องก็ได้เช่นกันนะครับหรือบางทีในช่วงนี้อาจจะใช้เงินในการดูแลตัวเอง ซื้อเสื้อผ้า แต่งองค์ทรงเครื่องให้กับตัวเองนะครับรวมไปถึงเรื่องของความรัก แต่พอมี The Lover กับ8ถ้วยขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนนะครับแต่มันจะมีเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์คำสัญญาที่เป็นข้อตกลงในเรื่องของการเงินเข้ามาแต่พอมี8ถ้วยเข้ามาแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าหลายๆคนนะครับดูจาก8ถ้วยเนี่ยเหมือนกับ บางทีก็เบื่อแล้วแหละที่จะ มาเอาความรักมาเป็นสาระในเรื่องของการเงินนะครับความรักถ้ามีเรื่องของเงินเข้ามาบางทีหลายๆคนอยากจะปลดแอกตรงนี้อยากจะพอจากตรงนี้นะครับบางทีก็เพิกเฉยนะครับ ก็เพิกเฉยกับความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของเงินเข้ามานะแต่ว่าคิดว่ายัง ไม่ชัวร์ว่าเลิกเพิกเฉยได้ไหมนะครับเพราะมี The Lover เป็นไพ่นำเนาะแต่ในมุมนึงก็คือนั่นแหละเรื่องของความรักกับการเงินมันมาเกี่ยวข้องกันนะครับก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีแต่ว่าเอาบรรยากาศภาพรวมโทนเรื่องของการเงินถือว่า กลางๆนะครับกลางๆเพราะมีไพ่ The Lover มันเป็นไพ่ที่แบบออกไปโทนกลางๆคราวนี้สำหรับคนที่ค้าขายทำธุรกิจนะครับมีไพ่ The Empress อย่างเงี้ยมันบางทีการค้าขายทำธุรกิจอ่ะมันใช้เวลาหมายถึงว่ามันอาจจะไม่พุ่งยอดขายไม่ปังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ มันดีแต่มันจะล่าช้านะครับบางทีมันดีแหละ อาจจะปังก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่รวดเร็วทันใจอะไรเงี้ยทุกอย่างจะเป็นไปอย่างล่าช้า บวกกับเรื่องการงานมันเหมือนกับ นั่นแหละภาระ งานที่เราไม่ได้ต้องการอ่ะหรือมันเข้ามานะครับ มีเรื่องของการเริ่มต้นมีเรื่องของการถูกจับผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งถ้าทำธุรกิจอยู่ เรียกว่า มันพอมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่อะไรนะครับไพ่มันออกไปลักษณะ กลางๆหมดเลยอะครับมันก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาจากไพ่5ถ้วยกับ8ดาบแต่ว่า มันยังมีเดอะฟูลเข้ามานะครับก็เป็นเรื่องของการที่ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วพอเรื่องของการเงินมันเป็นทรงกลางๆแต่ถามว่าน้ำหนักการเงินดีกว่าการงานอยู่นะถ้าดูจากไพ่ตรงนี้นะ อาจจะดูความรักอีกทีนึงนะครับความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆก็ลุ้นนะเพราะตัวเองก็เกิดราศีธนูนะครับไม่ได้ดูตามลัคนาเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็เป็นคนลัคนาที่อยู่วันสุดท้ายนะครับเวลาไปดูดวงจากโหราศาสตร์ไทยบางทีหมอดูตีลัคนาไม่ตรงกันบางคนก็ตุลบางคนก็พิจิกนะครับแต่คิดว่าตัวเองอะตัวผมเองก็เป็นน่าจะเป็นพิจิกแหละเพราะว่ามันอยู่วันสุดท้ายพอดีเคยดูกับเพื่อนที่รู้จักกันเขาตีลัคนาให้ว่าน่าจะพิจิก แต่บางคนตีความว่าตุลนะครับก็แล้วแต่ตำราคราวนี้เนี่ยผมก็เลยทำคลิปที่เน้นดูเป็นวันที่เกิดเอานะครับไม่เน้นลัคนามากแต่สามารถดูลัคนาได้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยข้ามนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นภาพรวมอะนะก็ลองดูว่าไหนตรงกับเรามากที่สุดนะครับ เดทนะเป็นเรื่องของการจบอะไรบางอย่างนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ6ถ้วยนะครับ1ถ้วยนะ2ไม้นะครับ7ไม้นะเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไป เดทไม่แน่ใจจริงๆอะต้องพูดตรงๆนะนี่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่ามันจะไปทางไหนอะนะเพราะเป็นภาพรวมอะเนาะต่อให้เป็นดูเฉพาะตัวก็แล้วแต่เถอะมันก็บอกเลยว่ามัน ก็ทำนายได้ประมาณ 50-50 เนาะแต่ถ้าดูจากนี้แล้วกันให้ผมตีความอะมันน่าจะมีการเลิกลากันไปก่อนแล้วจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มีช่วงของการเปลี่ยนผ่านความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์มันเป็นถึงจุดจบในรูปแบบที่เรียกว่ามันอาจจะจบอะไรบางอย่างแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะครับมีช่วงของการจบและการเริ่มต้นใหม่ หรือการที่คนรักเก่าที่เลิกกันไปจะกลับมาอีกครั้ง รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์สัมพันธภาพนะครับที่ อาจจะไม่สู้ดีมากนักหรือหมายถึงการที่ คนรักเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้เช่นกันเรื่องสุขภาพนะครับแต่เดทเข้ามาเนี่ยเป็นการคิดว่าถ้าคนที่ไม่ใช่นะครับก็จะเป็นการจบกันไปแต่คุณก็จะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือจบกับคนนี้คนรักเก่าจะกลับมานะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ที่อาจจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องแบบลุยกับอุปสรรคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้ามานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคิดว่า คนที่เกิดราศีธนูนะครับเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะมีไพ่ออราเคิลขึ้นมาเป็นเรื่องของความรักเต็มๆนะครับแล้วก็ ในเซต10ใบนะครับมีทั้ง The Lover นะครับแล้วก็ไพ่ตำแหน่งคู่นะครับเป็น Wheel of Fortune แล้วก็เป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ ไพ่หนึ่งถ้วยก็ยืนยันแล้วว่าคุณน่าจะเจอรักใหม่แหละนะแต่มันมีเดทมาก่อนนั่นก็หมายความว่าหลายๆคนอาจจะจบกับปัญหาหรือคุณอาจจะต้องเคลียร์ energy ที่เป็นพลังลบกับใครสักคนหนึ่งก่อนซึ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วคนที่ดูใจกันอยู่ก็อาจจะมีการจบกันไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนนึงหรืออาจจะเรียกว่าจบแล้วก็มีการกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหรือที่ผ่านมาถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับมันก็จะมีการกลับมาคืนดีกันก็ได้เช่นกันนะครับ แต่พลังงานไพ่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยผม อาจจะให้น้ำหนักไปที่ลบมากกว่าบวกนะแต่ว่า ดูจากเซต10ใบอะเนาะมันก็ยังดีอยู่นะครับดูยังดีอยู่นะครับสัมพันธ์นะ แต่ถ้าให้ตีจากรายละเอียดก็คิดว่านั่นแหละคือการจบอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลเพิ่มแล้วกันจะบอกอะไรเรา Getting to know each other นะครับ as you reveal your innermost self to each other you bond deeper you bond deepens นะครับ เหมือนกับว่าให้ทำความรู้จักกันและกันนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนที่จะเข้ามานะครับต่างคนต้องต่าง รู้หน้ารู้ใจกันนะครับถึงจะดีเนาะ เดี๋ยวดูเพิ่มอีกสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเก็บไพ่เซตนี้ก่อนเดี๋ยวขอดูรายละเอียดอีก10ใบ ที่เปิดเซตแรกนะ อย่างที่บอกไพ่นะครับไม่ได้เอ่ยถึงในเรื่องของการงานการเงินชัดเจนมากนักนะดูจากตรงนี้นะครับ แต่ว่า ไพ่เป็นไพ่ที่แบบ เรียกว่าถ้าคุณสันโดษอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะสันโดษอยู่นะถ้าโสดสันโดษเนี่ย ถ้าไม่คิดจะเอาใครเข้ามาชีวิตก็สบายๆเบาๆนะไพ่ของคนสันโดษนะคนราศีธนูหลายๆคนก็เรียกว่าชอบอยู่ตัวคนเดียวนะครับไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใคร ก็เป็นไปได้นะครับ The Star กับ Hermit และจะสังเกตว่าไพ่อย่างของคุณนะครับ 1 2 3 4ไพ่4ใบเป็นไพ่ที่ส่งอิทธิพลกับคนราศีธนูค่อนข้างมากภายในปลายปีนี้แต่เป็นไพ่ที่ดีหมดเลย นะ แต่เป็นไพ่สันโดษนะครับแต่ถามว่าถ้าจะมีคนเข้ามาคุณก็มีเข้ามานะ เรียกว่าถ้าโสดและคิดจะเจอใครสักคนจักรวาลนะครับจะจัดสรรคนคนหนึ่งมาให้นะครับเป็นคนที่เป็นคู่เป็นคู่กรรมกับคุณ แล้วก็ในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับหลายๆคนนะครับดวงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถ้า มีโอกาสนะครับแนะนำว่าทำบุญตามริมน้ำหรืออาบน้ำมนต์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาแก้เคล็ดกับคนราศีธนูด้วยเช่นกัน นะครับสุขภาพระวังปวดหลังนะครับโรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์โรคเกี่ยวกับน้ำระบบ แล้วว่าเมนนะครับเรียกว่าอะไรอะเลือดปะตกขาวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะใช้คำไหนประจำเดือนประจำเดือนอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะเกิดขึ้นได้นะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนราศีธนูดูแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ